สวัสดีครับ เราจะมารีวิวกันครับ ทั้งหมดถึง 10 วันครับ คลิปนี้เราจะมาทั้งหมด 10วันนี่วันแรกนะครับจากการฉีดไขมันที่หน้ามาดูครับนี่ครับ
วันแรกนะ ตอนนี้
วันแรก
ทุกคนวันแรกนะคะ
โอเค โอเคอยู่
ยังแบบมันตึงๆหน้ามาก
ดึงตึงๆครับแต่หน้าเหมือนโยชิกระเทย
แต่ว่า <laughs> แต่ว่างวดนี้ไม่ช้ำนะ
งวดนี้ยังไม่ช้ำนะครับวันแรก
ใช่เดี๋ยวดูวันแรก
โอเค เดี๋ยว
หน้ายังไม่ได้ล้างเลยนะคะ เช็ดแค่น้ำเกลือ
ไม่ได้ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยววันที่2มาดูกัน
ใช่
2
วันที่2ค่ะ
เป็นไง ช้ำไหม
มีไหม
นิดหน่อยนะ
มีรอยเขียวช้ำหน่อย
มี ใช่
แต่นิดเดียวถ้าไม่สัง
หน้ายังไม่ได้ล้างเลยนะคะ3 วันแล้ว <laughs> เช็ดน้ำเกลือ
ไม่ได้ล้างใช้น้ำเกลืออย่างเดียว
ใช่
แต่ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะ
แต่สังเกตไม่เห็นแต่ก็มีรอยช้ำหน่อย
สวย
โอเควันที่2นะ
จะทำท่าอะไรเนี่ย
เป็นไงเจ็บไหม นี่เซ็กซี่
ตึง
จะทำท่าอะไรเนี่ย
เซ็กเสื่อมเนี่ย เส้นขวาน ตึง
ตึง
แล้วขาแล้ว
ขายังระบมอยู่ค่ะ
ที่ดูดไขมันล่ะ
ยังเจ็บอยู่
โอเคเดี๋ยวมาดูวันที่ 3
แต่ว่าแผลแห้งแล้วดู
โอเคเดี๋ยวมาดูวันที่3 bye bye 3ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่3นี่รับประทานเกี๊ยวครับสดน้ำร้อนๆดูครับ
วันที่3
วันที่3เป็นไงบ้าง
ก็ ตึงๆอยู่นะ
ตึงๆหน่อยนึงนะ
อืม
กินข้าวแต่ก็ไม่มันก็รอให้เขาที่นะแต่ชอบหน้าผากมากเลยรู้เลย
เหม่งจ่าย โอ้ย
เฮ้ยอิ่มอ่ะ โอเค
แต่ว่าที่ขาก็ยังแบบไอ้นี่อยู่นะ
ตึงๆ
อืม
ที่เจาะเอาไขมันไว้นะ
ใช่ใช่ตรงแผล
นี่ ต้องรัดสเตย์ต้องรัดไว้ตลอด
แต่เนี่ย แผล เนี่ยเป็ดเนี่ยช้ำแค่เนี้ย
นิดเดียวละ
เนี่ย
โฟกัสไม่ได้วะ ช่างมันโฟกัสหน้า โอเคไปวันที่3มารอดูพรุ่งนี้
วันที่3หน้ายังไม่ได้ล้างวันที่4ตั้งแต่วันที่30
มาวันที่4อะไรวันนี้วันที่3โอเครอไปพรุ่งนี้ใหม่ bye bye อ้าวไข่ดาว
เสร็จแล้ว
นี่ครับ วันที่4
เอ๊ะ
โอ้วันนี้ช้ำเยอะวันนี้เขียวเยอะ
เป็นไงบ้าง
วันนี้เขียวเยอะ
ใช่เนี่ยรู้สึก
มันตึงเหรอ วันที่4มันตึง
ตึงหน้า
แต่ล้างหน้าไม่ได้ใช้แต่น้ำเกลือได้อย่างเดียว
ใช้น้ำเกลือล้างหน้ามา 4-5 วันแล้วทุกคนอุ้ย
<laughs> แล้ว เบ้าตานี่เขียวเลย <laughs> โอเค
<laughs> เป็นไงมั่ง
ช้ำเยอะ
ใช่
อย่างนี้ช้ำไม่เห็นได้ชัดแต่ชอบหน้าผากเหม่งมันเหลือเกิน
ดูแผล
โอเค นี่ก็เขียวช้ำ
<laughs> แผลนะคะ
แผลที่ดูด
สองข้าง
โอเควันที่4เริ่มไปเลย
วันที่ 4วันที่7ตัดใหม่แล้วนะคะ
พรุ่งนี้วันที่5เข้าไปดูกันใหม่
5 6 7
bye bye
บ๊ายบาย
อะไรวะเนี่ยสวัสดีครับวันนี้วันที่5โห
วันที่5เป็นไงบ้าง
หายช้ำแต่ออกเหลืองๆเพราะว่าอย่างนี้สัญลักษณ์ว่าใกล้หายแล้วใกล้ยุบแล้วเอ้ยไม่ใช่ใกล้เข้าที่พูดผิด โอเคไหม แล้วไงรู้สึกเจ็บอะไรตรงไหนไหม
ก็ยังตึงๆอ่ะ
นี่วันที่5นะตึงตึงตึงหน้าตึงขาตึงขาที่ดูดไขมัน
อืม อืม
อ่ะ
มีคนมา
โอเคไป
โอเค
พรุ่งนี้มาดูใหม่วันที่6สวัสดีครับวันนี้วันที่6แล้วนะครับมาดูแล้วว่าเป็นยังไง อ๋อ
อืม
นี่เริ่มจะเข้าที่หน่อย
วันที่6จะเข้าที่พรุ่งนี้ก็จะเข้าที่เข้าไปอีกเรื่อยๆเรื่อย
นี่ เข้าที่แล้วแหละเพราะว่าจากการรอยช้ำ
ๆนะดูตรงหน้าผากเห็นไหม
รอยช้ำ
มันก็จะเข้าที่ละมีช้ำป้าดูนะ
มีเหลืองๆ
เหลืองๆใช่ไหมเหลืองๆก็ใกล้หายแล้ว
โอเครอบนี้สนใจมากโอเค
อืม
พรุ่งนี้วันที่7จะพาไปดูกันนะครับ
ตัดไหม
ก็รู้แล้วไงยังไม่รู้ตัดที่ไหนเลยครับเพราะเราไม่ได้ไปขึ้นกรุงเทพเราจะไปหาคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลตัดเดี๋ยวต้องไปหาก่อนไปตอนนี้ออกไปลุยหากัน
โอเค
โอ้นี่ กลับมาจากตัดไหมนะแล้ว6วันไปตัดที่ดร.ทีน โอเคค่าใช้จ่ายค่าตัดไหมเท่าไหร่
400
490โอเคตัดดีไหม
ตัดดีตัดมือเบามาก
โอเคแต่ เราไม่มีเวลาไปกรุงเทพนะแต่ใจจริงเราอยากไปกรุงเทพมากกว่า นี่ครับแวะไปตัดไหมวันที่6นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันที่7ค่อยมาถ่ายให้ดูใหม่ นี่เรามาช่วงเย็น ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่7เข้ามาดูใหม่
ใช่ยัง
ญาติก็มาพาผู้หญิงคนนี้ที่ขับรถคันนี้ขึ้นรถไปเลยไม่รอให้ปากคำกับตำรวจด้วยแต่คุณผู้ชมดูสภาพรถเขาค่ะ
วันที่7
ทีนี้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าคนขับรถเนี้ยชื่อนางสาววารีอายุ 28 อยู่ในพื้นที่อำเภอขลุงนี่แหละอุบัติเหตุในครั้งนี้คือไม่มีคู่กรณีไม่ได้มีทรัพย์สินของทางราชการเสียหายเจ้าหน้าที่ก็เลยปล่อยให้ผู้ประสบเหตุและญาติดำเนินการช่วยเหลือตนเองกันต่อไปแต่สุดท้ายก็เลยไม่รู้สาเหตุที่หมุนแล้วก็
ไม่ช้ำละ
โอเคเดี๋ยวมาดูวันที่8 กันใหม่
ตกลงไปข้างทางเพราะว่าญาติรับตัวไปเลยทิ้งรถเอาไว้ข้าง
ไปครับวันที่8นะ
วันที่8เป็นไง
เป็นไง
โอเคแล้วไม่ตึงแล้ว
ไม่ตึงแล้วเริ่มเข้าที่แล้ว
ใช่
วันที่8อะ ไหนมาดูตรงนี้ดิ เธอทำอะไร
ปอกไว้มาก
เนี่ยหน้า
เป็นไงนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งโฟกัสกัน โอเค ยังไม่โฟกัสหน้าเหรอ
น่ะ
มันยุงกันนะภาพ
อ่ะเยอะไหมโอ้ย
โอเค
โอ้ย
ไม่รอยช้ำเหลือแค่ตรงนี้เหลืองๆหน่อยนึง
อ๋อข้างแก้มตรงนี้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ถ่ายตอนคืนนี้มาตอนคืนกัน โอเคขึ้นนะ
โอเค
โอเคไปเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่9มาดูกันอีกทีนึง
ไป ตัด
วันนี้วันที่9ครับไหนมาดูหน้าเด้ออกมาเด้ อ๋อดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ นี่ครับเช้าวันที่9
โหล่า
เป็นไง
ไม่ตึงแล้ว
ไม่ตึงแล้ว
ใช่
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว โอ้เห็นชัด
เป็นไง
ปุ๊บแล้วก็มีรอยช้ำๆอยู่นิดนึง เหลืองๆอ่ะเนี่ย
เรื่องก็คือใกล้จะหายไง ไม่มีม่วงใช่ปะ
ไม่มี โอเคไหมรอบเนี้ย
โห รอบเนี้ยประทับใจสุดๆ very good
โอเคเดี๋ยวไปพรุ่งนี้มาดูกันใหม่วันที่10
14วันก็เข้าที่แล้ว1 เดือนเข้าที่แล้ว
ก็กะว่าให้จะถ่ายดูกี่วัน
14วัน
อ่ะ14วันเลยนะ
เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูอ่ะ14วันแล้วก็เพื่อนๆก็ไปตัดสินใจเอานะว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ว่า ไปคลินิกไหนก็ได้แล้วแต่ศึกษาเอานะ
และไอ้รอยดำๆนี่คือรอยฉีดลงไปแล้วเนี่ย
ใช่ที่เปิดเข็มแล้วก็วางเข็มก่อนแล้วก็เอาไขมันนะแหย่ด้วยเข็มทู่แหย่เข้าไปวาง หมอเขาจะวางด้วยเทคนิคของเขาอะนะ
โอเคพรุ่งนี้วันที่10เข้ามาดูกันใหม่
10
บายบาย
จะบอกว่านี่ก็ไม่ได้แต่งหน้าเลยเด้อ
บายบาย
บ๊ายบายค่ะ
โอ้วันนี้วันที่10แล้วครับแปม มาดูหน่อยได้วันที่10เป็นไงบ้าง โอ้ย นี่มาแล้ว
โอ้โห
นี่ที่10โอ้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะ
<laughs>
โอเคไม่มีรอยช้ำแล้วเอ้ยมีนิดนึงจุด
ตรงไหนอีกอะ
ตรงแก้ม มีนิดนึง
ตรงหน้าผากนะ
หน้าผากกำลังเข้าที่แล้วอะตอนแรกมันเป่งไปตอนนี้มันรู้สึก smooth
นี่รู้สึก smooth
โอเควันนี้วันที่10นะ เราจะถ่ายให้ดูทั้งหมด14วัน
10ละ 14วัน
โอเคไปมันพรุ่งนี้วันที่11เข้ามาดูกันใหม่
เข้านี่
โอ้เริ่มสวยแล้วอะ
ตรงนั้น
พอดีเลย โอเค
ค้างคืนโอเคนะ <laughs>
ไปพรุ่งนี้มาดูกันวันที่11ลุ้นกันครับวันที่11เป็นยังไง เริ่มเข้าที่แล้ววะ เข้าแล้วอะคือว่าเข้าเลยวันเนี้ยวันที่ 11อะ
วันนี้เข้าเลยแล้ว เข้าเลยแล้วเข้าเลยแล้ว
เป็นไงรู้สึกเป็นไงไหมรอยช้ำรอยช้ำไม่มีแล้วไม่ค่อยมีแล้ว
ไม่มีแล้ว
แต่เข้าที่แล้วอะ เราก็ต้องคงสภาพนี้ให้ได้ตลอด
ต้องกินนะนมไข่
เรา
คลาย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 
ไข่นะ โอเคทำหน้านิ่งหน่อย โอเคนะครับนี่ครับเข้าแล้ว ไปแต่เราจะถ่ายดูทั้ง14วันนะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
11
11นะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูวันที่ 12ไปบายบายสวัสดีครับวันนี้วันที่12มืดหน่อยครับ
เหลือ3วัน
แต่ตอนนี้ยังหาภรรยาไม่เจอแปม มานี่หน่อย อ้าวเรียกแล้วครับมันมาแล้วครับวันนี้วันที่12อ๋อมืดหน่อยนะครับ
ตานาว
แต่หน้าอ๋อตอนนี้ชัดเลย
ตานาว
เป็นไงบ้าง
โอเคแล้วไม่ตึงไม่เจ็บไม่ปวดไม่แสบไม่ร้อน
ทำหน้าดีๆหน่อย นิ่งๆเดี๋ยวมันไม่โฟกัสกล้อง นี่โอเค โอเคแต่ มันมีเหมือนผื่นเล็กๆผดเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ผด
ผด
<laughs> โอเควันที่12
นี่ <laughs> ผดร้อนน่าจะเป็นผดอะเพราะว่าไม่ได้ล้างหน้าตั้ง7
โอ้
วันนะ น่าจะเป็นผดล้างแต่น้ำเกลืออีดอก
โอเคนะพอใจนะวันเนี้ย
เข้าใจมาก
พรุ่งนี้มาดูกันใหม่วันที่13บายบาย
ใช่
ครับวันที่13มาซะมืดเลยครับวันนี้ โอ้
เป็นไง
โอเคนะ พ่นแต่ว่าผื่นขึ้นนะ มันเหมือนเป็นสิวนะ
ผด
ผดเหรอ
สิว
แต่มันก็เหมือน
ว่าอะไรนะไม่เคยเป็นสิว
มันก็
ผดร้อน
วันนี้มืดไปหน่อยไง วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
13
13แต่ก็โอเคนะไม่รู้สึกเจ็บอะไรละ
ไม่เจ็บแล้ว
แต่เข้ารูปแล้วโอเคอะ
ผดขึ้นนี่ทาว่านหางจระเข้
สวยอะ ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุปวันที่14กันตอนเช้าเลย
ใช่พรุ่งนี้ อีกวันหนึ่งก็จะครบ2
14
อาทิตย์แล้วนะทุกคนก็คือจะเข้าที่
ไปวันนี้มืดหน่อย วันนี้ให้ดูตอนมืดๆโอเคบายบายพรุ่งนี้วันที่14อ้าวมา
มืดเหรอ
วันที่14ครับมืดหน่อยครับช่วงนี้งานส่งน้ำหอมชุกเหลือเกิน อ๋อนี่
อ่ะเอาหน้าสดเลยนะ
หน้าสดเลย
ยังไม่เสร็จงานนะคะทุกคน
กำลังทำน้ำหอมอยู่เพราะงานยุ่งมากเลยวันนี้วันที่14นะ
ใช่
โอเคแล้วเป็นไงบ้าง
โอ้ยไอแมว
เป็นไง
เข้าที่เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ
เคลียร์ไปหน่อยนึงมันจ้าเกิน ได้แล้ว โอ้ยหน้ามันแผลบเลย
โอ้ย
โอเคนี่
หน้ามันแผลบ
หน้ามันแผลบดิ
แถม มีสิวผดขึ้นด้วยนะ
เพราะมันตอนนี้มันเขาเรียกว่าผดเงี้ยเอ้ยไม่ใช่ผดอะไรไม่รู้เหมือนกันแต่แล้วก็โอเคนะพอใจงวดนี้นะ
สิวผด ผ่านมาก
เนี่ยขอให้มันคงสภาพอย่างนี้ตลอดแค่นั้นแหละ
ก็กินอาหารที่มีประโยชน์เนื้อนมไข่เยอะๆนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็อย่าไปอยู่ในที่ร้อนอย่าออกกำลังกายหักโหมนอนท่านี้ตลอดเลยทุกคน
ไข่อะกินเยอะๆไข่ อะกินเยอะๆโอเค
ไม่ได้นอนตะแคงเลยอะ โอเค
ค่าใช้จ่าย 20,000 กว่าบาทเอ้ยไม่รู้กี่บาท <laughs> โอเครู้เรื่อง
นั่นแหละเรื่อง
ฝากแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ14วันจาก
14 วัน
การทำหน้า
จากการทำหน้าที่หน้าขมับตอบหน้าผากยุบ
ไม่มีไม่ทำบีโตอัปเปอร์ไม่เป็นอย่างนี้แหละ14วันเนี่ยจากการฉีดมา
ก็ได้ทั้ง
รอบ2นะนี่คือรอบ2รอบแรกก็พอใจระดับหนึ่งแล้วอะ
รอบสองรอบสอง ใช่
นี่รอบ2
รอบสอง
เดี๋ยวต่อไปคลิปต่อไปจะรักษา
ทำอะไรดี
รากฟันลูกสาวก่อน
เออ
ค่าใช้จ่าย10,000 กว่าบาท เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าหมอบอก โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่า
ตอนละ
สาเหตุอะไรที่ว่า
ทำให้รากฟันเป็นหนอง
เออโอเค
เออ
โอเคนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาบอก
มาบอกกัน ก็ราวๆต้นเดือนกุมภาแหละนัดหมอไว้แล้ว
ใช่
โอเคแล้วเราจะมาบอกว่าทำไมเราต้องทำที่ดีๆ แล้วที่ไม่ดีทำมา มันจะเสียน้อยเสียยากเป็นเพราะอะไร เพราะฟันนะ นี่เรื่องฟันลูกสาว โอเค พบกัน EP ต่อไปเกินเกยลาไปก่อน
โอเค
bye bye เอ้าพรุ่งนี้กูส่งน้ำหอมด้วยเนี่ย